สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สื่อต่างประเทศรายงานว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหลายร้อยนายได้ร่วมกันต่อสู้เพื่อหยุดยั้งการลุกลามของไฟป่าทางตอนใต้ของฝรั่งเศส ซึ่งได้เผาผลาญพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง จนทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ ตามการรายงานระบุว่าไฟป่าได้ทำลายและสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนไปแล้ว 25 หลังในจังหวัดโอตซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกว่า 1,800 นายกำลังพยายามควบคุมไฟป่าครั้งใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศส โดยทางการเปิดเผยว่าไฟป่ายังคงลุกลามและยังไม่สามารถควบคุมได้ ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการเฝ้าระวังบริเวณขอบและด้านหลังของแนวไฟเพื่อป้องกันไม่ให้ลุกลาม และถึงแม้ว่าเครื่องบินกำลังฉีดน้ำดับไฟ แต่ทางการเตือนว่าไฟป่าครั้งนี้จะต้องใช้เวลาอีกหลายวันในปฏิบัติการระยะยาว เนื่องจากคาดว่าสภาพอากาศจะยังคงไม่เอื้ออำนวย เนื่องจากมีลมแรง อุณหภูมิสูงขึ้น และมีพืชพันธุ์แห้งในพื้นที่ ทั้งนี้พื้นที่ตั้งแคมป์และหมู่บ้านอย่างน้อยหนึ่งแห่งได้รับการอพยพบางส่วน และถนนหลายสายถูกปิด ประธานาธิบดีเอมานูเอล มาครงของฝรั่งเศสได้กล่าวว่า ทรัพยากรทั้งหมดของประเทศได้รับการระดมพลแล้ว และขอให้ประชาชนใช้ความระมัดระวังอย่างที่สุด อย่างไรก็ตามเหตุไฟป่าครั้งนี้เป็นเหตุไฟป่าที่ใหญ่ที่สุดของฝรั่งเศส เนื่องจากทำให้เกิดการปะทุแล้วประมาณ 9,000 จุดอีกด้วย